Episod paka arahang samma samputo puto sarana sam sokato lo tohlo kawituanu tohro kuri satam masaragi, sata teewa manutsanang puto paka sawa kato santitiko akariko e hipasiko panaiko patatangwe tito poinyongi te, supati pano อาโลกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอาโลกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุานิอัตถปุริสุคเอสะะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชีกรณิโย Anu terang pun yagetang lokasatia. Jinamani piyang mandang, Yasang tasang konang, Upasan di sini hang mata pitawa, Orang pabotan camaharasa, Tawang mangputa satu notipang, Kare dewasupo, เศทิจินเิเทวเยสโกปัชังทัสมิงกินเนวาทัตตาพยยงกันตังสารีปุตโตจะพวันตุเมสิทธิลาพังชนะชนะนัยเมณีจินดาพยยงจะทนังสัพเพชนะพหูชนะพยยงมะมะ สักตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธะเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาะสะเพทุกขาอุปัสมินตุเตสักตวะธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปัสมานัง ธรรมะเตเชนาโสธินานสันตุปทวาสเพพยาวูปสัมมินตุเตสักตะวาสังขารตนังโอสถังอุตมังวรังอหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตเชนาโสธินานสันตุปทวาสเพโรคาวูปสัมมินตุเต อิติปิโสภควารหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรามะสารถิสัทธเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธรรมโมสันติิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะเยิโกปจัตตังเวทิตโพวิญญูหิต nya pano pakkawato saw Kaangko cuppati pano pakawato saw kasangko ya yapati pano pakkawato sawa kasangkosami cipati pano pakkawato sawa Kaangko ya ทักจินโยอนทริกรณิโยอนุตรังพุญยะเขตตังโลกัสสาตตีินดามณีปียังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชะตวังมังโพสัตุโนทีปังการเทว สุปโศเสธิกินจจเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาพยิยงกันตังไสพุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมณีกินดาพยิยงจัตนังสับเพชนะพหุชนะพิยังม,มามะสัก,กตวาสพุทธะ พุทธรัตนังโอสถทังอุตมังวรังอิตังเทวมนุสานังพุทธะเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสเพทุขาวูปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถทังอุตมังวรังปริราหู ปัสมานังธรรมเตเชะนัสโธทินานัสันตุปัทวาสะเพพะยาวุปัสมินตุเตสัคตะวาสังคารตานังโอสะทังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชะนัสโธทินานัสันตุปัทวาสะเพโลคาอุปัสมินตุเต ติปิโสภควารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาราะสัมปโนสุขโตโลกวิทวนุตโรภุริสัทธรรมสารติสัตถทวะ ท่าทวมนุษย์สานังพุดโตภะควาตีสวากาโตภะควาตาธรรมโมสันทิติโกอการิโกเอหิปสิโกโอปนญยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโูหีตตสุปฏิปันโนภะควาโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะควาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโน พระขวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆยัตติตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเสพรวโตสาวกสังโฆอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยามณีปิยังมันดังยสังท่าสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาพิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสัุโนทีปังการิเทโวสุโปเสธิจินเจเทโวเยสโกปัจชังทัสสมิงกินเนวา ทัตตาปิยงกันตังสารีปุโตภวันตุเมสิธิลาพังชนะเยมณีจินดาปียงจะทนาสัพเพชนาภาหูชนะปียงมะมะสัตตะวะทมพุทธรันานังโอสถทางอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนโสธินา นสันตุปทวาสะเพทุฆาวูปะเสมนตุเตสัคตวาธรรมมารตานังโกสะทังอุตมังวรังปริราหูปะเสมนังธรรมเตเชนัโสตินานสันตุปทวาสะเพพยาวูปะเสมนตุเตสัคตวาสังคารตานังโกสะทังอุตมะวร ເໜນະ i ສທິນ t ນັນສັປະຖະາສະເພໂລຄາວຸພະສະເມ ന ്ຕ